วันที่5สิงหาคมที่ผ่านมาในจุลินลักษณะวิสิทธิรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานในการปล่อยขบวนรถโมบายคาราวานพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนรดที่20นำสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะไปจำหน่ายให้กับประชาชนได้ซื้อในราคาประหยัดเพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะคะโดยคาดว่าจะมีสินค้ามูลค่าซื้อขายในตลาดหมุนเวียนไม่น้อยกว่า1,000ล้านบาทและสามารถช่วยลดภาระค่าครองชีพของประชาชนไม่น้อยกว่า300ล้านบาท โดยคาราวานพาณิชลดราคานะคะมีในเขตกรุงเทพมหาคนครจํานวน100จุดต่างจังหวัดทั่วประเทศนะคะอีก600จุดซึ่งจะทยอยเปิดให้บริการจังหวัดละ8จุดในระยะเวลา60วันโดยจะเริ่มสิงหาคมนี้เป็นต้นไปนั่นเองค่ะ,คะแม้จะจัดคาราวานสินคา้าแต่ตอนนี้มามา่าไข่ไก่ก็ยังจองสับราคาขึ้นเรื่อยๆค่ะสำหรับไข่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เพราะถ้าหน้าร้อนอไข่ไก่ไก่เนี่ยไข่น้อยราคามันก็สูงขึ้น พอถึงบางช่วงไข่ออกเยอะใช้เวลาแค่เดือนครึ่งเดือนหรือ2เดือนเนี่ยราคาก็จะเปลี่ยนแปลงก่อนหน้านี้ไม่กี่วันเนี่ยนะครับราคาไข่ก็ปรับลดลงเกษตรกร,ก,รก็เริ่มรู้สึกว่าเดือดร้อนแต่ตอนนี้ก็ปรับเพิ่มสูงขึ้นซึ่งมันก็เป็นไปตามสถานการณ์แต่ว่ากระทรวงพาณิชย์ก็จะดูแลโดยใกล้ชิดนะครับเช่นมีช่วงหนึ่งที่ไข่ราคาสูงขึ้นมากเพราะว่าขาดตลาดอันนั้นเราก็ห้ามส่งออก แต่ว่าพอห้ามส่งออกได้ไม่กี่วันเนี่ยเราก็ปรับเท่าสถานการณ์ปกติเพราะไข่ในประเทศไทยเนี่ยมันปรับตัวได้เร็วมากพอสมควรอันนี้ก็เหมือนกันช่วงขึ้นช่วงลงแต่ว่าช่วงนี้ก็ถือว่าราคาเมื่อเทียบกับอดีตหลายปีที่ผ่านมายังอยู่ในช่วงกลางๆไม่ได้แปลว่าไข่ประยุทธ์เนี่ย <c oughs> ือนหายกเนี่ยจะราคาสูงที่สุดไม่ใช่หรอกครับตอนนี้ก็ฟองนึงก็สามบาทก,ก,กว่านิดๆแล้วก็มันมีปรับขึ้นปรับลงหน้าฟาร์มเนี่ยตามสถานการณ์ของ ของฤดูกาลด้วยแล้วก็ปริมาณไข่แต่ละวันด้วยเพราะว่าวันหนึ่งก็ไข่ไก่ก็ออกประมาณ40 39 40 4 1ล้านฟองโดยประมาณอยู่อย่างนี้นะครับ,บก็มีครับอย่างเช่นบะหมี่กึนสำเร็จรูปนี่ก็ขอมาปีกว่าแล้วแล้วก็ขอขึ้น2องละ2บาทจาก6บาทเป็น8บาทแต่กระทรวงพาณิชย์ก็พยายามที่จะตรึงราคาอยู่แล้วก็พยายามที่จะดูะว่าต้นทุนมันปรับสูงขึ้นไปแค่ไหนตอนนี้ก็มอบอธิบดีกรมราคาถ่ายในนะครับ ที่จะไปช่วยดูแลลึกในรายละเอียดก็ก็เรียนว่าเห็นใจทั้งผู้บริโภคแล้วก็เห็นใจทั้งผู้ผลิตครับว่ามันก็ตึงมากๆแล้วเพราะต้นทุนมันก็สูงขรินจริงแต่ว่าขอปรับมาซองละสองบาทนี่มันจะมากเกินไปหรือเปล่ามันจะเป็นภาระกับผู้บริโภคจนเกินสมควรไหมอันนี้คือสิ่งที่กรมการภายในก็ต้องไปใช้ดุลพินิษให้ชัดเจนตามหลักวิชาการตามนโยบายที่ผมมอบไปก็คือว่าให้ ปรับจากต้นทุนที่เป็นจริงลงลึกในการวิเคราะห์รายละเอียดไม่ใช่ว่าเหมารวมตัวเลขรวมรวมแล้วก็เจราจากันเหมือนเหมือนการเจราจาซื้อขายทั่วไปไม่ได้ครับเพราะมันเป็นเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของผู้บริโภคจ,าจํานวนมากก็ให้ไปดูครับว่า2บาทนี่มันขึ้นไปแล้วม,มันเกินสมควรหรือเปล่าหรือถ้าจําเป็นต้องปรับเพราะต้นทุนมันสูงขึ้นจริงอันนี้ที่สุดแล้วเพราะไปดูตัวเลขเบื้องต้น นะครับมันควรจะแค่ไหนให้ผู้บริโภครับภาระน้อยที่สุดแล้วผู้ประกอบการก็ยังอยู่ได้ไม่ขาดทุนจนเลิกผลิตเพราะถ้าเลิกผลิตเม,มื่อไหรเมื่อกระทบผู้บริโภคทีนี้แทนที่จะมีปัญหาข้อเดียวคือคือบะหมีม่แพงหรือว่าไะ่มีขึ้นราคากลายเป็นบะหมี่ไม่มีผู้บริโภคไม่มีของบริโภคมันก็จะเป็นปัญหาของขาดตลาดอีกก็ต้องดูความเหมาะสมอ,อ่าไข่ไก่นี่ยังไม่ได้เกินโครงสร้างของราคาครับ ยังอยู่ที่3บาทก,กว่าๆโครงสร้างราคาก็ยังสูงกว่านั้นแต่ยังขายต่ํากว่าราคาตามโครงสร้างต่ำกว่าราคาตามต้นทุนอยู่ครับในปัจจุบันเพราะว่ามีการสํารวจตลาดทุกวันครับว่า,าแต่ละวันเนี่ยใครไก่สํารวจเฉลี่ยทั่วประเทศแล้วมันเป็นเท่าไหร่ไม่ใช่ดูตลาดใดตลาดหนึ่งแล้วมาสรุปเอาทั่วประเทศเมีคนออกไปสำรวจ4500คนทั่วประเทศทุกวันแล้วก็ส่งรายงานมาแล้วก็กรมค้าภายในเขาก็ไป สรุปเป็นตัวเลขทางสถิติใช่ไหมครับ